เอาไม่เอา
ฮะ
เราเต้นสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
อย่าเลยเราเต้นก็คือเหมือนกายภาพนะอย่าเลยนะสังขารพวกนี้แล้ว
ไม่ ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่ได้นะ
อ่ะ
เออ
ครับ
นะครับเป็นไงบ้างกับโชว์เมื่อสักครู่อ่ะสมมติอันนี้ดีกว่า
อ่ะโชว์ของน้องฟุกก่อน
ผม ผมผมเห็นแต่ละคนนะตอนตอนฟุกโชว์นะโอมคืออยู่หน้าจอมอนิเตอร์ไม่ขยับไปไหนเลยให้คะแนนให้คะแนนนิดนึงอ่ะ
ครับ อืม
บ้าบอ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เออ
มาในหนุ่มชุดขาวนะครับผมก็โหดูเท่ครับเท่เท่เท่หล่อเท่ เลท่อหล่อเท่นะ
เ
เออ
วันนี้
ออ
เออหล่อเท่
เหมือนกันเหมือนกันเมื่อสักครู่นะครับตอนอมโชว์ก็ฟุกก็คือ
ยังไง ฟุกก็เต้นอยู่ทุกคนอยากเห็นฟุกเต้นไหมล่ะ
เต้นอยู่ด้วย
ฮะ
เป็นไงบ้างกับโชว์กับโชว์กับโชว์
แซวเล่นแซวเล่น
เต็มที่มากมี
อ่
ครับผม
มีสิบคะแนนให้สิบคะแนนเต็ม
า ว้า
อ่า
สุดยอดครับ
สุดยอดนะสุดยอดนะ
พูดเกินไปหรือเปล่า
นะ
เนอะเนอะเนอะอ่ะเรามาเปรียบเสมือนหนังสือดีกว่า
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว
อ่า
มา
เริ่มจากผมก่อนนะครับถ้าสมมติ
ครับ
เปรียบพวกเหมือนหนังสือสักหนึ่งเล่มหรือประเภทสักหนึ่งประเภทนะครับเปรียบเป็นเรื่องหนังสือเรื่องอะไรครับหรือว่าเล่มอะไรครับ
ครับ เป็นหนังสือปรัชญาแล้วกันครับผม
ปรัชญา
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 ครับ
เพราะอะไรฟุกเป็นคนมีคำคมหรือไงพี่โอม
เพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
ทำไมถึงปรัชญาฮะ
คือมีแนวทางในการใช้ชีวิต
อ๋
อ๋อ
มีการวางแบบแผนมีการแบบคิดวิเคราะห์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีการ
อ อ่
โอ้ย
ซึ่งก็เป็น
า
ดูเป็นแบบจริงจังขึ้นมาเลย
แบบอย่างที่ดีครับ
ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ
โอ้จะจริงจังนะครับ
เออก็คือเป็นคนแบบมีวางมีเขาเรียกว่าอะไรมีแบบการวางแผนในชีวิตอะไรอย่างงี้
ปรัชญา อ่าครับผมสามารถเดินตามรอยแนวทางได้นะเอาเป็นตัวอย่างได้นะฮะ
เออ ใช่มา ใช่มา
ครับ
ครับ
อ่าครับผม
อ่าน้องฟุกบ้างแล้วในฝั่งฟุกเองถ้าเปรียบให้พี่โอมเป็นหนังสือ
ถ้าเปรียบให้พี่โอมเป็นหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
ฟุกอยากเปรียบให้พี่โอมเป็นหนังสืออะไรก็ได้แต่ว่าหน้าสุดท้ายเนี่ยมันขาด
ยังไง ทำไม
ไม่อ่ะ
เพราะฟุกไม่อยากให้หนังสือเล่มนี้มันจบ
คิดเลยคิดเลยให้เวลาคิดเลย
นะพี่โซพี่โซเราต้องจดแล้วแหละมุกเนี้ยเราต้องจดแล้วแหละ
ยังไงดีพี่จ้า
นั่งคิดอยู่ตั้งนาน
จำแล้วนำไปใช้จำแล้วนำไปใช้นะทุกคน
เออ
ครับ
เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าจบเลยวะ
ใช่
เออก็คือเอาหน้าสุดท้ายออกเลย
มันเหมือนเนาะ เออ
ไม่ให้จบ
พี่โอมอยากแก้ไหม
นะฮะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับผม
เป็นปรัชญาเหมือนเดิมเลยทีเดียว
เออเป็นปรัชญาเหมือนเดิม
ครับ
ประชาเหมือนเดิมนะ
ดีแล้ว
ครับ
อันนี้จบไปแล้วครับกับสองโชว์แต่
ครับ
ครับ
ว่าได้ข่าวมาว่าโชว์สุดท้ายเนี่ยเนื่องจากออกเป็นคนสุดท้าย
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นได้ข่าวว่าซ้อมหนักมาก
ถูกต้อง
ใช่
กับต้าบอมนะฮะ spoil นิดนึงสองคน spoil นิดนึงโชว์น้องเป็นไงบ้าง
คือเอาจริงนะตอนตอนที่เราซ้อมกันตอนแรกอ่ะ
อืม
คือเขาก็เรียงตามนั่นแหละก็คือเนทเจมก่อนแล้วก็โอมฟุกขึ้นมาแต่ฟุกก็ยังไม่เห็นที่แบบ
อ่า ตาบอมอ่า
ต้ากับพี่บอมเขามา
แบบจัดเต็ม
ขึ้นใช่
จริงเหรอ
แต่เราแต่เราคิดว่าน่าจะเด็ด
แต่เห็นจาก
นะ
list list เพลงแล้วเนี่ยผมว่า
ใช่
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะฮะ
เออ
คอแตกแน่นอนครับ
แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณเต้น
อันนี้น่าจะท่อเตะ
ครับผมคอแตกแล้วฮะตอนนี้ฮะ
ท่อแตกตอนนี้ท่อแตกครับเพราะเหงื่อออกหนักมากอ่ะ
เออ
ครับ
ครับตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนแล้วนะครับพร้อมจะไปชมโชว์กับตาบอลนั่นเองพร้อมแล้วหรือยังฮะ